เอกสารค่ะ เรียบร้อยเข้ามาเลย ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นนางฟ้า และเธอกำลังเดินมาหาฉันแล้ว โอ้พระเจ้าเธอสวยสุดๆว้าวดูเธอก่อนสิสวยอะไรขนาดนี้ ในนี้มันร้อนจริงๆ นี่พาสปอร์ตค่ะและตั๋วเครื่องบินก็อยู่ข้างในขอบคุณ วันนี้ผู้ชายมองฉันไม่หยุดเลย ขอให้มีวันดีๆนะหนุ่มๆฉันต้องไปขึ้นเครื่องแล้วไปกันเถอะบางทีเธออาจจะคุยกับเราก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกนายจะไปไหน เอาละหนุ่มๆเอาตั๋วพวกเธอมา เครื่องบินฉันอยู่นี่
What?
หุ่นดีมากไม่เหมือนฉันเลย ว้าว ในที่สุดฉันเหนื่อยสุดๆกับการเดินไปมากับสิ่งนี้ อยู่นี่ไงลูกรักของฉันแม่คิดถึงพวกเธอมากๆเลย หลอกลวงนี่ ไปเที่ยวกันเถอะหนุ่มๆของแม่
Oh, come on.
สวัสดีขอตั๋วด้วยครับทุกอย่างเรียบร้อยแต่ทางเราไม่อนุญาตให้เอาหมาขึ้นเครื่องรวมถึงสัตว์อื่นๆด้วย เอาไม่นะแต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะเอากระต่ายซ่อนน้อยไว้ในหมวก บ๊ายบายบ๊อบบี้ ไม่ต้องห่วงมันจะอยู่กับฉัน ขอพาสปอร์ตนะครับเรียบร้อย
Thanks.
ตอนนี้ก็แค่ตรวจอีกนิดหน่อย
What?
อะไรเนี่ย เอาไม่นะ ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่องแต่ไม่ต้องห่วง สัตว์เลี้ยงของคุณจะอยู่กับเราจนกว่าคุณจะกลับมา สวัสดีครับขอตรวจหมวกหนะครับ งั้นเดี๋ยวจะแสดงมายากลให้นายดูโอมโอมพาสปอร์ตออกมา โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงงั้นขอตรวจหมวกของคุณหน่อยครับ แปลกจังโทษทีผ่านไปได้เลย ไม่มีข้างหลังด้วยโอเคสวัสดี ยินดีต้อนรับค่ะ เซ็งจังกระต่ายของฉันต้องอยู่คนเดียว ขออนุญาตนะสาวน้อยแต่ฉันรู้วิธีช่วยเธอ
What?
แค่บอกนิดสะบัดหน่อยและเพื่อนตัวน้อยของเธอจะมาอยู่กับเธอทันที ฉันว่า ฉันจับมันได้แล้ว มันอยู่นี่ไง ว้าวขอบคุณ ตอนนี้พวกคุณจะได้บินไปกับฉันแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีสัญญาณของสัตว์ สวัสดีครับ ก็นะมีประกาศอยู่ทุกที่เห็นทีว่าต้องตรวจตะกร้าสักหน่อย โอ้ไม่นะแมวฉันอยู่ข้างในนึกออกแล้วอ๋อ คุณคะมีใครบอกคุณไหมว่าคุณหล่อมาก ขอฉันถ่ายรูปคุณได้ไหม ก็ทำไมจะไม่ล่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอหวีผมก่อนตอนนี้ก็เรียบร้อย โอ้เยี่ยมไปเลย มันได้ผล สิ่งที่เหลือตอนนี้ก็แค่รีบขึ้นเครื่อง อ๋อโทษทีต้องไปแล้วค่ะ นี่มันอะไรกัน ตะกร้าเปล่าเหรอ ฉันได้กลิ่นสัตว์เลี้ยง ไงสวัสดีค่ะ เยี่ยมขึ้นมาเลย ถึงที่นั่งแล้ว ตอนนี้แกก็ออกไม่ได้แล้ว เจ้าแมวน้อย โอ้ น่ารักจัง ขอฉันจับได้ไหม แน่นอน เด็กดีโอ้ฮะจิ๊ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันเป็นภูมิแพ้งั้นเหรอฮะจิ๊ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อย มาสแกนกันหน่อย คุณเอาสัตว์มาด้วยหรือเปล่า ฉันไม่คิดงั้น งั้นก็เข้าไปได้เลย เดี๋ยวก่อนนะ เขาจับฉันได้แล้ว แฮมสเตอร์ก็ไม่ยกเว้น ห้ามนำสัตว์ขึ้นเครื่องทุกชนิด โอ้ยเซ็งจัง ทำไมที่นี่เข้มงวดจังเลย ฉันว่าฉันเอากบของฉันขึ้นไปไม่ได้แน่ๆ ฉันต้องมาคิดแผนสักหน่อย ฉันมีหนังสือที่เคยอ่าน และฉันจะดัดมันแปลงสักหน่อย เพราะฉันไม่อ่านมันอยู่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็แค่เอากบใส่เข้าไปข้างใน เย้ <laughs> เราไปจุดตรวจกันเลย โอเค นี่ต่อของฉันค่ะ ไปได้หรือยัง ได้หลังจากที่คุณผ่านเครื่องสแกนสก่อน ดูน่าจะไม่มีอะไร
Okay.
โอเคผ่านไปได้
Hello!
ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบิน นี่ไงที่นั่งของฉัน ฉันจะเอากระเป๋าไว้ข้างบนก่อนจะได้ไม่ขวางทาง เราพร้อมจะบินแล้ว โอ้เยี่ยม พวกเขาจับเราไม่ได้ เป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงกบของฉันอ๋อ นี่มันอะไรกัน มันกระโดดขึ้นมาบนหัวของฉัน ช่วยด้วย Hello! สวัสดี นี่ตัวฮะ เป็นไงบ้างเกชาแกโอเคไหม โทษทีครับ แต่เกชาไม่ได้ไปไหน อย่างน้อยก็ที่เครื่องบิน ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง เธอได้ยินไหม ห้ามนำสัตว์ทุกชนิดขึ้นเครื่อง โอ้ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เร็วเข้า ฉันต้องการให้เธอช่วย แบบนี้เขาอย่างชั่ว สวัสดีฮะ ขอดูตั๋วหน่อย ฉันว่ากิ้งก่ามันกำลังเดินออกมาเล่น คุณครับทุกอย่างเรียบร้อยไหม ทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็แค่ จักรจี้ เขาเป็นอะไรเหรอ ฮะใช่แล้วเขาเพิ่งนึกถึงเรื่องตลกได้น่ะใช่ไหมอเล็กซ์ ฉันไม่เชื่อ ฉันขอดูหน่อยพวกเธอซ่อนอะไรไว้ ฉันรู้อยู่แล้ว พยายามจะเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง อ๋อ ดูสิ นั่นอะไรนะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะแล้วเข้า พวกเขาไปไหนแล้ว เราก็ไม่รู้ พลาดจนได้ สวัสดีค่ะ ตั๋วของฉันค่ะ เรียบร้อย
Thanks.
หรือว่าไม่ ปลาทองเหรอ ไม่ได้ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่อง เอาปลามาไว้กับฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะดูแลเอง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันต้องแยกจากงูหลามของฉัน เขาบอบบางมาก แต่ฉันมีความคิดดีๆแล้ว หลีกทางหน่อยค่ะ นี่เอกสารของฉัน ปล่อยฉันขึ้นเครื่องเร็วเข้า
Okay.
นี่มันอะไรกัน ห้ามเอาสัตว์ขึ้นเครื่อง ไม่ใช่ตอนที่ฉันทำงาน โอ้โอ้กล้าได้ยังไง เชิญเข้ามาเลยครับ โทษทีครับ เอาละ โอ้ที่นั่งของฉัน
What?
เอาไม่นะ งู มันไม่มีพิษภัยนะ ว้าว เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มี challenge รอพวกเธออยู่ หนึ่งในพวกเธอจะได้น้ำพุช็อกโกแลตไป และคนที่จะได้ไปก็คือคนที่วาดรูปได้สวยที่สุดด้วยปากกา felt tip แต่กฎสำคัญก็คือพวกเธอต้องวาดรูปด้วยปากไม่ใช่มือ พวกเธอมีเวลาวาด1 นาทีและเริ่มได้ ฉันต้องชนะ เพราะไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้ว ฮะ เธอกำลังจะแพ้ต่างหาก เพราะฉันกำลังวาดรูปที่ดีที่สุด และดูเหมือนว่าชัยชนะจะอยู่ไม่ไกลแล้ว เธอเหรอ
Cool.
ให้น้ำพุเป็นสีน้ำเงินยังง่ายกว่าเลย ไม่ล่ะ ฉันต่างหากที่จะชนะ และตอนนี้ฉันก็มีความคิดดีแล้ว ทำไมมัวแต่นั่งเป่าสีล่ะ ก็แค่ถอดฝามันออกมา ว้าว ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้บ้างนะ ฉันต้องลองบ้าง อ๋อ เธอลองหรือยัง มันได้ผลไหม ซูซี่เธอไม่อายบ้างเหรอ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นเพื่อนฉันนะ แต่เธอกลับหัวเราะฉัน ฉันต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยแล้ว ด้วยขนนกธรรมดาอันนี้ ฮ่าฮ่าใช่ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ตอนนี้งานของฉันเหมือนถูกปาด้วยมะเขือเทศ หรือแย่กว่านั้นอีก ตอนนี้ซูซี่ก็แพ้แน่ๆ โอ้จริงเหรอ เธอหัวเราะฉันใช่ไหม เธอก็ต้องแพ้เหมือนกัน เอานี่ไปเลย โอ้ให้ตาย เธอทำอะไรลงไปนะ และเธอก็ต้องได้รับบทเรียนเหมือนกัน ไม่นะ อย่าได้โปรด
What?
พวกเธอหมดเวลาแล้วโชว์งานของพวกเธอได้ จูลี่รอยแดงๆนั่นคืออะไรกัน เธอทำสีหกเหรอ น่าจะบนหน้าของเธอด้วยใช่ไหม ซูซี่ แล้วทำไมรูปของเธอถึงเป็นสีแดงเหมือนกัน นี่พวกเธอแอบกินมะเขือเทศเหรอ พวกเธอเอาชนะด้วยรูปแบบนั้นไม่ได้นะ รูปของมิลาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ไม่เลอะสีแดง งั้นก็มิลาเธอชนะ เย้ ทั้งหมดเป็นของฉัน ไงเธอเจ้าช็อกโกแลตแสนอร่อย เราก็อยากกินเหมือนกันนะ และเราต้องได้มัน นี่มันดีสุดๆเลย โอ้ฉันมีความสุขมากเลยที่ชนะ โอ้เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด ก็เธอไม่แบ่งใคร เธอไม่อายบ้างเหรอ โอ้ให้ตายพวกขี้ขโมย ครั้งนี้รางวัลของพวกเธอเป็นสิ่งที่ดูสมจริง พวกเธอเห็นหมาน้อยน่ารักตัวนี้นี่ไหม แต่รางวัลไม่ใช่มันนะ แต่เป็นอึที่มันทิ้งไว้ต่างหาก และรอบนี้พวกเธอต้องวาดด้วยปากอีกครั้ง ทำให้เต็มที่ จับเวลา ฉันว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการวาดรูปอื่นแล้วล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันสมจริงสุดๆ ฉันต้องใส่กลิ่นลงไปด้วย และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แบบนี้ยังไงล่ะ กลิ่นอะไรนะนี่มีหนูตายในห้องเหรอ หรือมีอะไรเน่ากันนะ ฉันรู้สึกจะป่วย เอ้าโทษที พอดีว่าฉันไม่ล้างเท้ามาเดือนหนึ่งแล้ว มันยากมากที่จะวาดด้วยเท้า แต่ในทางกลับกันฉันว่าวาดด้วยศอกมันสะดวกกว่าเยอะเลย ใช้ศอกหนีบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากเปิด แล้วก็วาดลงไปเลย โอ้หลุดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีปากกาอีกหลายอันเลยนะ เอาไม่นะ ไม่นะ สาวๆ หยุดวาดได้ และถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว มิลาระเบิดดูไม่แย่ แต่ฉันเคยเห็นที่ดีกว่านี้นะ ตัวอย่างเช่นของซูซี่ นั่นเยี่ยมไปเลย ว้าว
Cool.
ของจูลี่ไม่น่าประทับใจสักนิด บางทีเราอาจจะอยากจะแพ้ก็ได้ ก็เอาตามนั้น และคนที่ได้ไปก็คือเธอ อะไรกัน เพราะซูซี่ทำให้ฉันเมาเท้าน่ะ และฉันจะไม่ยอมกินมันเด็ดขาด เธอต้องกินนะ มันคือกฎ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ฉันคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตกันแล้วกัน
Awesome!
นี่เธอกินจริงๆเหรอ ไม่ใช่ นี่มันช็อกโกแลตจริงๆต่างหาก สาวๆ พวกเธออยากลองกินไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ในรอบนี้รางวัลของพวกเธอก็คือปลา ทั้งคาวและไม่อร่อย ก็นะพวกเธอต้องวาดมันด้วยซอส ฉันว่ามันต้องสนุกและไม่ธรรมดาเลย งั้นพวกเธอก็ลงมือได้ จับเวลา ฉันไม่เคยวาดด้วยซอสมาก่อนเลย ฉันบอกว่ามันจะออกมาสวยงามนะ มีให้เลือกเยอะเลย และฉันจะเลือกสีที่ดีที่สุดเลย แต่ทำไมเธอถึงทิ้งไว้บนหัวฉันล่ะ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือเหมือนกัน นี่จะต้องเป็นรูปที่แสนอร่อยเท่าที่ฉันเคยวาดมาก่อน ฉันจะเริ่มด้วยซอสมะเขือเทศ ส่วนฉันจะเริ่มด้วยซอสชีส และมันเป็นสีเหลือง และมันต้องเข้ากับปลาตัวนั้นแน่ๆ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ซอสชีสนี่มันหมดเร็วจัง ต้องหาอะไรมาแทนแล้วล่ะ ซอสมะเขือเทศนี่แหละ ใช้ได้เลย แล้วก็ทาลงไปแบบนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาดีสุดๆเลย โอ้ให้ตายแม้แต่ซูซี่ก็วาดได้เร็วกว่าฉันอีก ฉันต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อใช่แล้ว ฉันมี5 นิ้วนั้นก็หมายความว่าฉันมี5พู่กันที่จะระบายพร้อมกันไปเลย โอ้แต่ซอสอร่อยมากเลย ฉันว่ามันไม่เป็นไรถ้าจะกินดูนิดหน่อย อร่อยจัง ไม่ มันยังไม่พอ ฉันต้องการซอสเพิ่มอีก มิล่าเธอกำลังกินซอสเหรอ โดยที่ไม่มีมันฝรั่งเนี่ยนะ ฉันว่างานของฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะ ไม่ใช่บนรูปของฉัน ดูเหมือนฉันจะทำพลาดไปแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆเลย โอ้ฉันกินซอสจนหมดเลย งั้นฉันต้องแพ้แน่ๆตอนนี้ หมดเวลา ถึงเวลาดูผลงานของพวกเธอกันแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันทำได้ ก็สลับรูปกับซูซี่ยังไงล่ะ ฉันรออยู่นะ
Oh my.
จูลี่ เธอทำอะไรน่ะ มันไม่เหมือนปลาสักนิดเลย เมล่าโชว์ให้ฉันดูซิว่าเธอวาดอะไร ว้าว มันดูดีมาก นี่เป็นรูปที่ดีที่สุดที่วาดด้วยซอสที่ฉันเคยเห็นมันเลย
Ready?
ซูซี่ ส่วนเธอไม่ได้พยายามสักนิดเลย งั้นฉันคงต้องเอาปลาตัวนี้ให้เธอ ฉันหวังว่าเธอจะชอบกินปลาดิบนะ ฉันเหรอ ฉันถูกโกงนะ ฮ่าใครแถวนี้ต้องกินปลาดิบแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงคิดว่ามันแย่ล่ะ มันเอาไปทำอาหารได้นะ และฉันก็มีที่เผาด้วย เธอทำอะไรนะ โอ้โทษที ฉันไม่รู้วิธีใช้มันน่ะ
Oh.
ฉันว่าต้องเอาไปเจาะกับปลาสินะ ดูสิว่าน่ากินขนาดไหน ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆสักที อร่อยจัง สาวๆรางวัลสุดแสนน่ารักกำลังรอเธออยู่ในรอบนี้ ก็คือแมวขนนุ่มฟูสุดๆตัวนี้ สิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือแต่งหน้าให้เหมือนแมวน้อยตัวนี้ ใครที่ทำได้ดีที่สุดเอาลูกแมวไปเลย และเช่นเคยเธอมีเวลา1 นาทีและเริ่มได้ แค่นี้ฉันก็ดูเหมือนลูกแมวอยู่แล้ว ดังนั้นฉันคงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ซูซี่เธอหวังสูงไปแล้ว เห็นชัดเลยว่าฉันต้องเป็นผู้ชนะ ไม่มีใครบอกเธอให้ส่องกระจกเหรอ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอแต่งหน้ากันได้ไงไม่มีมันน่ะ ต้องแต่งหน้าด้วยกระจกสิ มันถึงจะแต่งหน้าได้ง่ายๆ แบบนี้สิง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ทุกคนเทียบฉันไม่ได้เลยเพราะเมคอัพของฉันมันสวยที่สุด ว้าว มิลาดูจูลี่สิ เธอขี้โกง เธอกำลังใช้กระจก จริงๆแล้วเธอไม่ควรใช้มันนะ ฉันว่าเธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย ฉันเห็นด้วยและฉันรู้แล้วต้องทำยังไง นี่ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ทำไม เธอทำเมคอัพของฉันเละหมดแล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องแพ้แน่ๆฉันอยากได้ลูกแมวตัวนั้นจริงๆนะ ฉันมีความคิดดีๆในการจำกัดผู้แข่งขันต่อไปแล้ว ซูซี่ฟังนะ เธอต้องเติมจมูกนิดหน่อย ให้ฉันช่วยนะ เอาสิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันเต็มใจเลย ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเลย เธอดูเหมือนแมวเหมียวตัวน้อยแล้ว ขอบคุณมากนะฉันรู้ว่าเราเป็นเพื่อนแท้ งั้นมาตัดสินใจกันดีกว่าว่าใครจะได้เจ้าตัวน้อยนี้ไป จูลี่ หน้าเธอดูไม่ได้เลย เธอแต่งหน้าไม่เป็นเหรอ ซูซี่ เธอทำอะไรลงไป เราไม่ได้กำลังจะเล่นบทโจรสลัดกันสักหน่อย โอ้มิล่ายายตัวแสบ แต่เมคอัพของมิล่าสิทำออกมาได้ดีมาก งั้นเจ้าเหมียวขนปุยจะกลายเป็นเพื่อนของเธอ เย้ ฉันจะรักแก ฉันจะให้อาหาร และแกจะเป็น ฮะชิว โอ้ไม่ ฉันคิดว่ามิลาแพ้ขนแมวแน่ๆงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราจะดูแลเจ้าตัวน้อยเอง
Oh my.
ว้าว มิลามีผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย เราน่าจะโทรเรียกหมอใช่ไหม เจ้าขนปุย มีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่า ดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉัน มันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกัน อ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่า เธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลย อ๋อ แต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะเลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอครอบครัวอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกส์ อย่าตัดพวกเราได้ด้วยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ ทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า พวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร หมวกกันน็อกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่ เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิตเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน อร่อย ใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ จูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่ซื่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า